มันจะกรอบๆมันๆ
อืม อร่อย
โอ้โหรุ่นนี้มันรุ่นอยู่เนี่ย
โอ้โห
<laughs>
เป็นจังหวัดที่อยากมานานมากๆแล้วค่ะอาจารย์หลัง พอ
เพราะว่าเมืองน่านเนี่ยมันจะ
ได้ยินอาจารย์หลังมาอยู่นี่ปั๊บหูตาลุกวาวมาก
<laughs>
อืม
นี่อะไรอ่ะ
เป็นเมืองที่
อืม
ไม่เหมือนใครครับ
อยากมานานแล้ว
โอ
คือ้เกาเหลาไม่เหมือนใครนะฮะเป็นเลือดหมู
นี่ นี่ อืม
เลือดหมูจะนุ่มแล้วก็หมู
เราเรียกว่า ต้มเลือดหมู ซุปยาจีน
แต่ผมเรียกน้ำข้นเลย
น้ำจะ น้ำข้นเลยฮะ
จำง่าย
อืม
อืม
เกาเหลาเลือดหมูน้ำข้น
อร่อยไหมคะ
อร่อย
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 มาก
มาก
มาก <chuckles>
ไม่ค่อยคุยกันเลย <laughs>
อร่อยไหม
เป็นครั้งแรกที่เคยทานบะกุเต๋
อืม
เฮ้ยอย่าแย่ง
กรุงเทพนะครับ
จริงๆ ฮะ
วัดเสมียนนารีเข้าไปข้างใน ขวามือ จะมีร้านบากุเตอ้วนอ้วนบากุเต
อืม
ถ้าทาน4คนเนี่ยหม้อสำหรับ4คนเนี่ยจะตก800 บาท
อืม
อืม
แพงครับ
อืม
ค่อนข้างสูงแล้วก็มีเครื่องเคียงมีผักเพิ่มมีอะไรเพิ่มให้
ครับ
ถ้าสูตรดั้งเดิมนะจาก
ครับ
มาเลเนี่ยอันนี้ผมตัดออกเพราะว่าเดี๋ยวคนที่นี่เขาทานไม่ได้
อ๋อ
ก็คือมันจะมีปลาต้องโกหั่น เป็นแว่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 นแล้วก็ไม่ได้ทานกับข้าวทานกับหมี่ขาวเส้นหมี่ขาว
อืม
อืม
แล้วก็มีใบกุ้ยช่ายหั่นละเอียดโรยบนหมี่ขาวหมี่ขาวเขาก็จะไปคลุก
โอ้โห
ซีอิ๊วนิดนึงซีอิ๊วดำนิดนึง นะไปผัด
อาจารย์นี่เป็นนักขายจริงเวลาอาจารย์เล่าเนี่ยมันเห็นภาพแล้วมันอยากกินทันที <laughs>
คือถ้าดั้งเดิมแท้ๆนะฮะภูเก็ตเนี่ยผมทำทานกันเองเนี่ย
ครับ อืม
คือแบบจะแบบ ทำแบบดั้งเดิมเลย ทีนี้พอมาที่นี่เนี่ยบางทีเขาขี่มอไซค์
อืม มันต้องปรับตามพื้นที่
มาเขาบอก อะไรอ่ะ เห็นป้ายอะไรอ่ะเขานึกว่าเป็นอาหาร
อืม
ของมุสลิม บอกไม่ใช่หมู
อ๋อ
มันบากุเตจริงๆบากุดมันหมายถึงเดี๋ยวเอาใหม่
อุ้ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ได้ใช้ครับ
บา
ไม่ได้ใช้
กุดนี่มันหมายถึงกระดูกหมู
อ๋อ
นะฮะเตหรือเต้
อืม
ชา
อืม
มันผสมกันคือสีชาเต้
เต้เต๋ก็คือเต้ เจียเต้เต้ภาษาจีนแต้จิ๋ว
เจเต้ฮะ อันนี้มันฮกเกี้ยน
อืม ครับ
เขาเรียกบากุเต
ครับ อืม
อืมอร่อย
อื้อฮือ
เฮ้ยเรื่องจริงเรื่องจริง
นี่อันนี้อร่อยมากเจียมจีจับกับ
อืม
ไม่ใช่อันนี้กับ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้ว่าหนูกินเรื่องจีไปแล้ว
ข้าวอีกไหมครับพี่แว่น
อืม อื้อฮือ
ข้าวอีกไหม
เอาข้าวอีกบ้าง
ได้ครับเขาใส่เพิ่ม
เดี๋ยวให้หมดก่อน <laughs> ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบหม้อข้าวมันอยู่ตรงนี้
ได้ได้ <chuckles> อืม อื้อฮือ
<laughs> แล้วก็ไอตัวเนี้ย เลือดหมูเนี่ยปกติมันจะใส่ ผัก
แต่นิ่มนิ่มมาก
นะนิ่ม มันจะใส่ผักไอ้นี่ครับ อะไรอ่ะ มันเรียกอะไรนะผักอะไรนะ
ขึ้นช่าย
จิงจู้ชาย จิงจู้ชายมันจะมีกลิ่น
จีจู้ฉ่ายอ๋ออ๋อนึกออกนึกออก
จิงจู้ชาย ทีนี้ก็มาปรับเพราะว่าไม่ใส่แบบนั้นเดี๋ยวมันจะไปเหมือนกับที่ร้านทั่วๆไปใช่ไหมฮะผมก็มาใส่ผักกาดขาวผักกาดหอมเอา
อ๋อ อืม
แล้วใบตำลึงก็ไม่ใส่
อืม
นะฮะ เพราะว่า
แต่ถ้าขึ้นช่ายจะไม่เข้าใช่ไหม
ไม่ขึ้นช่ายไม่เข้า ตัวนี้ยาจีนนี่มันต้องผักกาดหอมเท่านั้น
อืม
อือหือ
อืม
อ้าวยังไม่มีใคร
แล้วก็ หมูบะช่อ หมูชิ้น
ครับ
ก็จะตีเอง
เอาข้าวอีกไหม
เนี่ยหมูบะช่อก็ตีเอง
อืม
เอาตักข้าวไป
โอ้กว่าจะได้ขายตอนเช้าเนี่ยก็ต้องเตรียมตั้งแต่เมื่อวาน
ถูก
ยาวเลย ใช่ไหมฮะเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมงเลยใช่ไหม
ไอ้ตุ๋นเนี่ย3 ชั่วโมง
โอ้มิน่า
<laughs>
ว่าอาจารย์ทำไมถึงต้องปิดบ่ายสามเพราะต้องมาเตรียม
ถูก
ใช้เวลามาเตรียมของใหม่เพื่อจะขายตอนเช้า
ใช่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 มันต้องวนอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
<coughs> ไม่งั้นมันไม่ได้มาตรฐานที่ตั้งเอาไว้
ครับ
พอเราไปถอยลงปั๊บเนี่ย คนที่เคยทานนะฮะอย่างบางคนเนี่ยเขารู้มาจากใต้ขับรถสุราษฎร์มาเนี่ยเขาจอดเลยพอเห็นบางกุเตเขาวิ่งเข้าหา
เออ
หลายคนแล้วครับมาจากใต้
ครับ
มาเนี่ยเขาเห็นปั๊บวิ่งเลย
อืม
ชอบเขารู้
เพราะไม่มีใครทำ
อืม ครับ
อ่ะ
ข้าวหมดแล้ว
อร่อยอ่ะ อืม
อือหือ <chuckles>
<laughs>
ทุกคนกินไปแบบอื้อหืออื้อหือกันตลอดเลย
ไม่รู้เงียบ
อืม
ขอเงียบ
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ
บ้านนี้มาทำข้าวหมด
แต่อาจารย์ไม่ได้ตั้งโต๊ะเยอะ หรือยังไง
อ๋อไม่ฮะเราอันนี้ส่วนใหญ่ Delivery คนที่นี่
อ๋อ
Delivery ส่วนใหญ่ก็ขับมอเตอร์ไซค์มาปั๊บบางทีก็ โทรจากโรงแรมเนี่ยผมก็เดินไปส่งของโรงแรมเนี่ย
อ้าวเหรอฮะ
ใกล้ๆนี่เองเนี่ยเพิ่มพูนอยู่ตรงเนี้ยฮะเดินเลี้ยวซ้ายไปประมาณ100
อ๋อ
เมตรก็ถึงแล้ว
เออ
นะมีเมื่อวานซืน มาจากเชียงใหม่เอานักกีฬาลูกชายเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเขาขึ้นนี่เขาแข่งขันอยู่
ตอนนี้แข่งขันอยู่
ที่สนามกีฬาเนี่ยฮะ
ครับ
เข้าไปในโรงแรมก็ผ่านหน้าสนามกีฬา
อ๋อครับๆเออ
ข้างๆรถจอดเพียบเลย เนี่ยเขาแข่งกัน3 วันเนี่ยพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเขาก็มูฟกลับ
อืม
วันแรกมาเขามาจอดรถตรงนี้เลยประมาณผมจะเก็บร้านแล้วอีกครึ่งชั่วโมงบ่าย 3อ่ะ
อืม
อ๋อ
เขามาถึงจอดปุ๊บวิ่งบะกุเตวิ่งเข้าหาเลย
<laughs>
สองคนพ่อกับแม่แล้วก็ลูกชายคนแต่ลูกชายเล่นเกม
<laughs>
<laughs> พ่อกับแม่มาจากเชียงใหม่แม่คนเชียงใหม่พ่อคนนนทบุรี
อืม
พอเจอคำว่าบะกุเตปั๊บวิ่งเลย
วิ่งใส่เลยนะ
รู้เลยฮะเขารู้เขาเคยทาน แล้วราคาต้องปรับ ถ้าเราไปขายแรงเนี่ย คนนี้นี่ทานไม่ได้
อืม
เราต้องการตลาดเราต้องศึกษามาก่อนแบบไม่งั้นเดี๋ยว เปิดมาปั๊บขายไม่ได้อะ
อืม
ไม่ใช่อย่างคนที่ลูกค้าคนเมื่อกี้เนี่ยเขาอยู่เบเกอรี่ ร้านเบเกอรี่
ครับ
อันนี้ลูกค้าประจำจะโทรมาบอกก่อนเลย
อืม
นะฮะสองชุดสองชุดสองชุดอีกคนนึงก็เหมือนกันก็มีประมาณสัก
อืม อืม
4-5 คนที่ลูกค้าประจำบางคนเนี่ยทานทุกวันผมยังงงเลยอะ
ครับ <chuckles>
ทานทุกวันมีฮะต้นๆเนี่ย
อืม
ทุกวันทาน มื้อเช้าเนี่ยทุกวันเลย เขาชอบ
แล้วบะกุเตเนี่ยคืออาหารใต้
จริงๆมันมามันไม่ใช่อาหารไทยเป็นอาหารจีน
เป็นอาหารจีนแต่ส่วนใหญ่ขายภาคใต้หรือไงฮะ
ครับ ใช่เพราะมันมาจากมาเลคนจีนมาเล
อื ม
คือจีนทางใต้มันเป็นจีนฮกเกี้ยน
ครับ
ทีนี้ถ้าว่าพอเรา ได้ชิมได้รับประทานลองดูแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็มี story ซึ่งมันก็คือคอนเทนต์
อืม อืม
เข้าหลักของอาจารย์ป้อมมี่อ่ะ
ครับ <laughs>
<laughs> เขียนคอนเทนต์มันต้องมีเล่าเรื่องใช่ไหมฮะว่ามันที่มาที่ไปคำว่าบะกุเตเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยแล้วอาหารแบบนี้มันมายังไงได้ยังไงเข้ามาเมืองไทยได้ยังไง
อืม
เราต้องตั้งข้อสังเกตนะ question mark เกิดในสมองละ
ครับ
จริงด้วยนะถ้ามันมาได้ยังไงอ่ะเหมือนเราชอบสิงคโปร์ไปสิงคโปร์มีกินไหมไม่มี
ไม่มี
ไม่มีครับ
ข้าวผัดอเมริกัน เราไปอเมริกา
อเมริ ไม่มีครับ
ไม่มี <chuckles>
ไปออเดอร์ปุ๊บฝรั่งงงไม่รู้จัก
<laughs> อืม
ทำไมอ่ะ
ขนมจีนไปเมืองจีนไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ขายนะ <laughs>
คือคนไทยเราเนี่ยมันมีความวิเศษตรงนี้เรามาปรับแต่งมันก็เป็น
อืม
พี่แม่มคะขอเพิ่มบักกุเตดชามหนึ่งค่ะ
อะไรที่น่าสนใจ สดๆเลย
อร่อยนะใช่ไหม
น้ำซุปทานให้หมดนะครับ
ฮะ
แล้วปกติลูกค้าที่เขารู้เนี่ยเขายกซดเอา <laughs> เรื่องมันมีอย่างนี้ครับ
<chuckles>
เมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยที่เราทำการค้าระหว่างจีนกับไทยในยุคก่อนนะครับเรือสำเภาที่สำเภาเนี่ยที่เขาโล้ในหนังไอ้ละครนี่ก็โล้สำเภามาเนี่ย
ครับ ครับ
คนจีนก็จะเอาสินค้าของจีนอย่างเช่นพวกอับเฉาที่เขาใส่ในเรือ
ครับผม
รู้จักอับเฉาไหม
ดู
ไม่
เป็นหินนะ หินตุ๊กตาจีนน่ะหิน
ตุ๊กตาจีนที่ตั้งอยู่ที่วัด
เขาเรียกอับเฉา
นั่นแหละคือเอามาจากเรือสำเภาทั้งหมดเลยนั่นแหละเพราะว่าเอามาตั้งเขาแกะสลัก
<chuckles>
อืม
คือถ่วงเรือมาไม่ให้มันโคลง เพราะสินค้ามันบรรจุไม่หมดใช่ไหมมันก็ไม่ให้โคลงเพราะทะเลคลื่น <laughs> โอ้โหเมา
ระวังระวังใจเย็น
อืม
ทีนี้ เราเนี่ยเมืองไทยเรามีสมุนไพรไทย
ครับ
จีนเขาก็มีสมุนไพรจีน
ครับก็แลกเปลี่ยนกัน
ทีนี้จีนนี่เป็นพันปี
ครับ
ไอ้เรื่องสมุนไพรเนี่ยเขาทำมาก่อนเราโอ้โหตั้งแต่ไหนแต่ไรละ ก็เขาก็ขนมาขาย
อืม
นะครับใส่เรือสำเภามา ใส่กระสอบมา นี่พอถึงท่าเรือเนี่ย คำว่ากุลี กุลีในยุคนั้นน่ะเกิดขึ้นกุลีก็คือจับกัง
จับกัง
กุลีก็คือ แบกข้าวแบกของขึ้นในโกดัง
ครับ
เขาก็จ้างกุลีเนี่ยแบก ยาจีนเนี่ยเป็นกระสอบเนี่ยนะฮะเอาไปไว้ในโกดัง ทีนี้ยาจีนที่มันมัดในกระสอบเนี่ยบางทีมันก็ใช้
หลุด
เชือกพันเนี่ยมันก็หล่นตามพื้นที่เดินไปเนี่ย
อืม
กุลีเขารับค่าแรงรายวัน
ครับ
ไม่มีตังค์เขาก็เก็บใส่ย่าม เก็บ
อืมเก็บเศษที่หล่นๆนะอา
เก็บเสร็จ ไม่รู้ว่าตัวยาเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงไม่เข้าใจก็เก็บสเปะสปะไปอะ แล้วก็ ไปซื้อกระดูกหมูเพราะว่าเขาไม่มีเงินไม่ได้ไปซื้อเนื้อหมู
อืม
ซื้อกระดูกหมู แล้วก็มาต้มมาตุ๋น
เพราะว่ากระดูกหมูมันจะถูกที่สุด
ใช่
อืม
ก็มาตุ๋นเสร็จแล้วเนี่ยกลิ่นยาเนี่ยมันโชย
อืม
นะครับ หมอแม่เป็นชาวจีนที่อยู่ในละแวกแถวนั้นได้กลิ่น เขาก็ตามกลิ่นมาเลยแล้วมาถามคุยภาษาจีนกัน
อืม
ก็ถาม นี่ลือกำลังทำอะไร
อืม
เขาบอกว่าอันนี้ก็บอกว่าก็ต้มกินว่าไม่มีเงินต้มกินตามสภาพนั้นน่ะ
อืม
มีซีอิ๊วขาวมีเกลืออะไรก็ตามนั้นน่ะหมอแม่เขาก็เลยมาบอกเอางี้ เดี๋ยวถ้าลืออยากให้มันมีประโยชน์กับร่างกายนะเขาก็เขียนภาษาจีนให้เลย เขียนเป็นโพยมาเป็นยาจีนยาวมาเนี่ย
อืม อืม
แล้วก็บอกเลยว่าอันเนี้ย กี่ชั่ง กี่สลึง
อืม
คือหน่วยการชั่งใช้ตาชั่งแบบตาชูสมัยนี้สมัยก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็มีตัวหยอดเป็นสมัยนี้มันเป็นทองเหลือง
ใช่ๆๆ
ก็คือน้ำหนักทอง
ครับ
น้ำหนักทอง1 บาทเท่ากับกี่กรัมเห็นไหม
อืม
อันนี้ผมต้องมาทอนหมดเลยนะ เพราะมันอ่านไม่ออกแล้วก็เป็นสลึงจะเอาตาชั่งหน่อยเป็นสลึงอ่ะ
<laughs> อืม
ต้องมาทอนเป็นกรัมหมดเลย
ครับ
มีจุดทศนิยมด้วย <laughs> ด้วยความที่เราเป็นสากลไง
อืม
ก็ เขาก็จดไว้ให้พอจดไว้ให้เสร็จเรียบร้อยปรากฏการณ์ตรงนี้มันก็เลยเอามาทำคนที่เป็นกุลีเป็นจับกังเนี่ยพอกินไปแล้วเนี่ยมันเสริมสุขภาพร่างกายก็คือเหนื่อยล้าจากการทำงาน
ครับ
ใช่ไหมฮะมันก็บำรุงร่างกาย
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยมันมีประโยชน์ พูดถึงเรื่องของรู้จักพลังชี่ไหม
ไม่เลย
พลังชี่
พลังที่คือพลังที่อยู่ภายใน
อยู่
ลม
ร่างกาย
ภายใน
ปราณ
อ่ะโหเกลี้ยงเลย
อามาแล้ว <chuckles>
ดีใจจังเลย
<chuckles>
<laughs>
เด็กๆพวกนี้กินแบบนี้เหรอคะ <chuckles>
ขอบคุณค่ะ
อา
พลังชี่ก็คือที่อยู่ข้างล่างอยู่
เอาให้แม่แม่มีข้าวอยู่
ภายในตัวเราเนี่ยมันจะมีหยินกับหยาง
ครับ
ร้อนกับเย็นสว่างกับมืด ดีกับชั่ว
ครับ
ถูกกับผิดนี่คือหยินกับหยางซึ่งเป็นวงกลมแล้วก็ ตะแคงเป็นรูปตัว S แล้วก็มีสีดำสีขาวเครื่องหมายของหยินกับหยางนะ ถ้าเท่ากันคือ สมดุลสมดุลแปลว่า นิ่ง เหมือนตาชูอะนิ่ง ใช่ไหมพอสมดุลมันก็คือพอดี ถูกไหมพอดีก็คือดีพอ
อืม
ถูกไหมเห็นไหมมันจับคำปั๊บเราก็เข้าใจแหละ เนี่ย เพราะฉะนั้นพอไอ้ตัวยาเนี่ยพอทานไปเนี่ยมันไปสร้างความสมดุลในเรื่องของการไหลเวียนของโลหิต
ขอทิชชู่หน่อย
หัวใจตับม้ามปอดเพราะว่าตัวยาพวกนี้บำรุงหมดเลย
อืม
โกจิเบอรี่บำรุงสายตาป้องกันอัลไซเมอร์ รู้ใช่ไหม
เออ
<laughs> พูดเป็นภาษาอังกฤษโกจิเบอรี่แต่เป็นภาษาจีนคือเกากี้
อืม
<laughs> และอันนี้ใส่เกากี้มากกว่าปกตินะครับเพราะปกติมันแค่ 22.5 กรัม
ครับ
แต่ผมแยกต่างหากมาใส่เป็นขวดโหลนั่นแหละ
อ๋อแยกเลย
ตักใส่ต่างหากเลย
ตักใส่ต่างหากเพิ่มเข้าไป
ครับ ไม่ผสมในนั้น 100% เพราะว่าเราแถมไปเลยตรงนี้เพื่อเห็นเป็นตัวสีส้มๆแล้วมันอร่อย
อืม มันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือ สมมุติถ้า ใส่เป็นตักใส่เนี่ยมันจะเป็นเม็ดๆอยู่
ใช่ไอ้นั้นมันเละ
เวลาเคี้ยวแล้วมันจะไม่งั้นมันจะเละใช่
มันจะหายไปหมดเลย
อืมเมื่อกี้หนูกัดไปมันเปรี้ยวๆหวาน
นั่นแหละ
ป้าเมื่อกี้ป้าขโมยชามหนูไปใช่ไหม
ใช่
พลังชีก็คือ
ได้กินเกากี้
ดิน น้ำลมไฟไม้
ตักมาให้แม่ไหม
ทอง
อืม
ธาตุทั้งหก ในร่างกาย ไม่ใช่ธาตุสี่ธาตุที่เราเห็นดินน้ำลมไฟนี่เขาคุยไม่ใช่นะในร่างกายเรามนุษย์เรามันจะมีหกธาตุดินน้ำลมไฟไม้ทอง
อืมใช่ๆมันจะเพิ่มไม้กับทอง
ใช่ไหม ไม้ทองเราธาตุอะไรไม่รู้ตอนนี้มันจะคลุม จนกระทั่ง จับกังหรือ กุลีเนี่ยต้ม บะกุเตเนี่ย
อืม
นะครับ แล้วกลิ่นมันไปโชย
ครับ
ที่เขาบอกว่าพระโดดกำแพงเคยได้ยินไหม
อืม
อืมก็ได้ยิน
พระโดดกำแพง
ครับโดย
ก็คือพระจีนน่ะ
ครับ
ที่อยู่ใน ช่วงนี้กินเจอยู่
ครับ
นะครับเขากินเจ
ฮะ
พระจีนเนี่ยได้กลิ่นไอ้ตุ๋นยาจีนเนี่ยเข้าไปในเขตวัด
ครับ
ทนไม่ไหวกระโดดกำแพงมา
กิน <laughs> ศีลขาดเลย
สินขาดเลย
นี่คือที่มาของพระกระโดดกำแพงเหรอ
อันนี้เป็นตำนานเขาเล่าสู่กันฟัง
<laughs> ตำนานตำนาน
ก็ว่าเป็น
คือกลิ่นอาหารเนี่ยมันทำให้ทำพระเนี่ยกระโดดกำแพงคือพูดง่ายหนีศีลน่ะ
ชื่อ
หนีเลยตบะแตกเออเขาเรียกตบะแตก
ตะบะแตกอ่ะ <laughs> ทนไม่ไหว
<laughs>
อืม
ถึงยอมศีลขาดยอมศีลขาดเพราะบะกุเตนี่แหละ
เนี่ยที่มาที่ไป
<laughs> อืม
อ๋อทานเจเหรอคะ
เปล่า
อ๋อเปล่าครับ
อ๋อ
โอ้ถ้าทานเจ
เออ
มันต้องทาน
ก็สินขาดหมดแล้วตอนนี้
<laughs> เพราะผมทานเจไม่ได้ครับเพราะผมทานทุกอย่าง
<laughs>
อาหารปลาอะไรสารพัดกินหมด
คือขยันเดินทางไง
สถานเดินทางเพราะ
อืม
ถ้าเดินทางบ่อยๆอ่ะถ้ามัวแต่ถือนู่นถือนี่ถือนั่นอดตาย
อ่า ค่ะ ค่ะ อย่าแย่งอันนี้ได้ไหมขอกินอัน
แล้วเด็กๆเนี่ย เขาจะกินได้หมดเวลาผมกินอะไรได้เขาก็กินได้หมด
อ๋อใช่เพราะว่า
อ่า
เขาเรียกอะไรอ่ะ
ขอกินอันนั้นได้ไหม
ผู้นำ <laughs> ผู้นำทานอะไรก็ทานหมด
อ่าใช่ประมาณนั้น
ป๊าไอ้แป้งมันแย่งขนมหนู
อืม
ไม่มันแย่งอะไร
ฟองเต้าหู้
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 ลองดูของดี
ดีๆลูกเดี๋ยวหล่น
ได้โปรตีนไง แล้วอันนี้ที่เห็นทางขวามือข้างๆกับเห็ด
อืม
เนี่ยเหรอคะ
นั่นแหละอันนั้นแหละตัวนี้เนี่ยพอเราทานไปนะครับ มันจะมีรสชาติติดขมนิดๆแต่ว่าไม่เยอะแล้วก็จะหวาน
อืม
ตัวนี้ก็คือยาจีนอีกตัวหนึ่ง นะครับอยู่ข้างบนนับจาก ฝั่งซ้ายไปตัวที่สอง
อืม
อืม
ไอโกจิเบอรี่แล้วตัวที่สองเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้ตัวนี้ สีดำจากซ้ายนะครับ
ครับ
สีดำจากซ้ายเป็นก้อนดำๆไอ้นั้นอ่ะ ภาษาไทยเรียกว่าโกดขี้แมว
โกรธขึ้นใช่อันนี้ไหมฮะ
ใช่
อ่ะใช่ค่ะ
อ่า
มันจะอมหวาน
อ่า
มันจะติดหวานนะครับ
อ่ะ
อมหวานหวาน
ทานได้ค่ะ เก่งจังเลยกินหมดเลยลูกเก่งจังเลย
มันจะมีหวานนิดๆอมหวานหวานนิดๆนะฮะ
หวานหวาน
อร่อยอ่ะ
เออ <laughs> อืม
<laughs> แล้วซ้ายขวามือสุดนะครับที่เห็นในรูปนั่นแหละ
อันนั้นถังชะไอ
อันนั้นคือ
โสมเนี่ย
โสมฮะ
อ่า
ตังกุย
โสมตังกุย
นะครับโสมตังกุย
แล้วอาจารย์หาซื้อของพวกนี้ได้ยังไงอ่ะ
กรุงเทพเท่านั้นครับที่นี่ไม่มี
นั่นน่ะโอ้
ผมต้องออเด
สั่ง
โห
อร์มา
เยาวราชค่ะ
สั่งมาเป็น
สั่งจากเยาวราช
ครับสั่งมาเป็นห่อใหญ่ๆอ่ะ
โอ้โห
<laughs> แล้วผมก็มาแยก
โอ้ถ้าสั่งมาทีนั่นค่าใช้
ก็เยอะค่ะ
โอ้ยหลายพัน
หลายพัน
ครึ่งกว่าครึ่งหมื่นอ่ะเอา
โอ้
6,000 7,000อะไรบางเนี้ยบางทีเราสั่งมาเป็นล็อตแล้วต้องระวังมดมันจะขึ้น
โอ้ <laughs> บางทีเราสั่งมาเยอะมากก็ไม่ได้
ไม่ได้ฮะเสีย
เออ
ต้องแล้วก็มาเก็บ
ต้องพอดีพอดี
ครับก็มาเก็บก็มาใส่ในทัพเปอร์แวร์ล็อกหมดเลย
อืม
ไม่ให้อากาศเข้า ครับ
มิน่าคนจีนสมัยก่อนเขาจะมีโหลโหลใสๆ
ใช่
หนูไปกดน้ำข้างหน้าให้
โหลเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็
ใช่ใ
แม่เพื่อน
แพ็ค
ช่แล้วก็เห็นตัวยา
อ่า
น้ำแข็งก็มีลูก
อันนี้ก็เห็นกัน
ไป
ครับ
กดน้ำ
อืมหืม
เวลาเจอมดเนี่ย มีสูตรอีกอันหนึ่งผมก็เพิ่งเจอที่นี่นะฮะในตลาด
ครับ
แม่ค้าชาวบ้านนี่แหละ ผมก็ถาม เขาขายผลไม้ ป้า ป้าเอาชอล์กมาขีดไว้อย่างนี้แล้วมันไม่เป็นอันตรายเหรือคนกินเข้าไปเนี่ยชอล์กกันมดอ่ะ โอ้ป้าบอก เฮ้ยไม่ใช่ชอล์ก แล้วอะไรอ่ะเขาถือกระปุกมาให้ดูเลย
ครับ
แป้งไอ้โปรเทคอ่ะ
อ๋อฮะ
มันเย็น
แป้งที่เราทาตัว
แป้งทาตัวยี่ห้อโปรเทค
นั่นแหละที่มันจะเย็นๆอ่ะ
อ่าฮะ
<coughs> เอามาโรยแล้วก็เอาเนี่ยมาทำเป็นแนวกันมด
อ่า
ไม่ขึ้น <laughs> จริง จริง
อ่ะ หรือว่ามดมัน
มัน
ไม่ถูกกายพวกไป
ไม่เอาแป้งเย็น
มันมีในนั้นมันจะมีแป้งเย็นมันจะมีไอ้นี่ฮะทำให้เย็น
เมนทอลว่ะ
เมนทอลด้วยแล้วก็อะไรอีกอย่างเนี่ย
การบูน
การบูน
อ
แล้วก็ตัวแป้งมันละเอียดเงี้ยฮะมันเดินไม่ได้
ื ม
มดมันเดินลำบาก
อ๋อใช่เพราะว่ามดเท้ามันจะมีอะไรอะก็เหมือนสักสาก
หกขาก็จริงนะ
อ่า
แม่แม่กินไหม
ฮะแต่ว่ามันเดินไม่ได้
ใช่พอเรามาเจอแป้งปุ๊บมันจะติด
เป็นประโยชน์ เออ
แล้วแป้งพอติดปุ๊บมันจะเริ่มเอาละเริ่มรำคาญเริ่มอะไรเออเออเออ
ใช่ นั้นก็เลยผมก็ทำเป็นแนว รอบไอ้ยาจีนผมเนี่ย <laughs>
อ่า โอเคเลย นะ
แล้วแมวหมาอะไรมันก็แป้งมันไม่มี
มันไม่มีไม่ได้มีผลกับ
มันไม่ใช่ยาฆ่าแมลงเนี่ยฮะใช่ไหมฮะแต่มันกัน
ครับ ก็ปลอดภัยกับสัตว์เลี้ยงในบ้าน
ปลอดภัย แล้วมดไม่ใช่ตายนะเราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขา
ใช่มดเขาก็ไม่เขาหนีไปใช่
เขาก็หนีไป
อืม แปลกอะ
<laughs>
แปลกดี
อืม
ลองทำดู
ลองดูลองดูลองดู
ได้สูตรนะหอม
ได้สูตรได้สูตร โปรเทคโปรเทค